ข้อความนะไม่ต้องลอกกันนะคะ ชื่อใครชื่อมันนะคะ อย่าลอกกันนะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งให้ดูแบบสวยงาม ข้อความพิมพ์กันเสร็จหรือยัง โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวมาแต่งข้อความกันนะคะ มาแต่งรูปแบบข้อความกัน อ่ะ อย่างแรกเลย ถ้าใครอยากจะแต่ง ตัวข้อความให้หนา ให้มีเงา ให้มีขอบ ให้มีอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการแต่งเราเรียกว่าการใส่เอฟเฟกต์ให้กับอักษรนะคะ คลิกที่ตัวอักษรนะคะ ใครอยากใส่เอฟเฟกต์ชุดไหนของตัวอักษร คลิกที่ตัวอักษรนั้นนะคะ ใครอยากได้ความหนา คลิกที่ความหนานะคะ เดี๋ยวชื่อของหนาหน่อยละกันเนาะ โอเค ตัวอื่นก็ลดระดับลงไป นะคะ ไม่ให้ตัวอักษรเท่ากันนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนมี เขาเรียกว่าดูเห็นแล้วแบบ เขาเรียกว่าอักษรมันจะมีส่วนที่ควรจะเป็นแบบ strong word ที่แบบเห็นชัดเจน เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ตัวอักษรเป็นขนาดเท่ากันเหมือนกัน มันจะดูไม่ เราสังเกตพวกที่เขาทำนามบัตรจะไม่ใช่มีชื่อตำแหน่งกับสถานที่ตัวเท่ากันไม่ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีลดระดับลงมา เพราะฉะนั้นเราจะเน้นชื่อให้เห็นชื่อนะคะ มีชื่อเล่นวงเล็บไปด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเวลาจะไม่มีตังค์จะได้โทรไปหาได้ <laughs> วงเล็บข้างหลังก็ได้ อ่ะ คลิกวัตถุแรกก่อน Object ที่เป็น text ก่อน เดี๋ยวเราจะลองแต่ง text ใครถ้าแบบว่ามันเล็กเงี้ยมองไม่ออกก็ขยายก็ได้นะคะ จะได้มองเห็นชัดเจน ขยายค่ะ ขยายตรงนี้ค่ะ ได้มองทำงานชัดเจนค่ะ โอเค คลิกที่ข้อความ เห็นคำสั่งที่ชื่อ Effect ไหมคะ Effect คือการใส่ Effect ให้กับข้อความ เป็นการแต่งข้อความ ใครอยากให้มีขอบ มีเงา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ตัว Effect ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือก Effect ให้คลิกข้อความที่เราต้องการสร้าง Effect ก่อนค่ะ คลิกหนึ่งครั้งสร้างข้อความนะคะ เสร็จแล้วเอาเมาส์ไปคลิกที่คำว่า Effect ค่ะ เลือก Effect พอเราเลือก Effect ทางแถบซ้ายมือจะมี Effect โชว์มาให้ เห็นไหมคะ รูปแบบของ Effect ต่างๆ มีเอฟเฟกต์ที่เป็นเงา ตัวยก ตัวเค้าล่าง องค์ประกอบ กลวงเนี่ยค่ะ โน่นนี่นั่นอ่ะ คลิกที่ถ้าเป็นเงา คลิกเงา เห็นไหมคะ มันจะมีเงาขึ้นมา สมมติอาจารย์คลิกเงา เห็นไหมคะ ตัวอักษรจะเป็นเงาขึ้นมา ถ้าใครตัวอักษรหนาๆจะเห็นนะคะ เงา สามารถปรับระยะห่างได้ เราสังเกตว่าพอเราคลิกอะไรเนี่ย ข้างล่างนะคะ มันจะมีเครื่องมือย่อยมาให้เรากำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมค่ะ เงาอย่างเงี้ยค่ะ เงาสีระยะห่างของเงา ทิศทางของเงาปรับได้ ความเบลอของเงา หรือสีของเงาบอกไม่ชอบสีนี้อยากเปลี่ยนสี เห็นเงาเป็นสีดำ เปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ สีเหลือง สีอะไร สีฟ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เงาก็จะเป็นสีฟ้าเห็นไหม นะคะ เปลี่ยนสีชมพู เปลี่ยนเป็นสีขาว เงาเป็นสีขาวอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ หรือถ้าไม่เอาเงาใครอยากให้ได้เป็นขอบอย่างเงี้ยค่ะ ขอบที่เราเรียกว่า เค้าโครงร่างเงี้ย เราก็คลิกคำว่าเค้าโครงร่างค่ะ พอเราคลิกที่เค้าโครงร่างข้างล่างเนี่ยค่ะ จะมีอะไรคะ จะมีเค้าโครงร่างมาให้เราเลยค่ะ ความหนาปรับความหนาได้สี นะคะ สีความหนา สีของขอบเปลี่ยนคลิกเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ คลิกเม็ดสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นให้เป็นสีขาวเห็นไหม เนี่ยค่ะ เอาเมาส์มาคลิกข้างนอกนี่ก็ได้ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ มีหลากหลายเลย เนี่ยพอเราคลิกรูปแบบนี้ด้านล่างจะมีรายละเอียดให้เราปรับได้ คลิกแบบนี้นะคะ รายละเอียดแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย มีข้างในเป็นสีเทาไม่อยากได้สีเทาขอเป็นสีแดงก็ได้เหมือนกัน ต่อมาวิทยากรพุทธอาสาหรือตำแหน่งของเราอะค่ะ ของใครเป็นตำแหน่งอะไรเขียนตำแหน่งไป แต่อยากให้มันมีอะไรคะ background เป็นสีอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะทำยังไง ก็คลิกที่ ข้อความใช้เอฟเฟกต์ได้ค่ะ คลิกคำสั่งเอฟเฟกต์ค่ะ คลิกข้อความเลือกเอฟเฟกต์จะมีเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า background ค่ะ เห็นไหม เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า background เห็นเอฟเฟกต์ background ไหมคะ คลิกที่เอฟเฟกต์ background ค่ะ ปึ้งจะมี background ขึ้นมาให้เราทันทีเลยเห็นไหมคะ คลิกที่เอฟเฟกต์ background นะคะ พอเราเลือก background สามารถปรับให้กลมเหลี่ยมได้ค่ะ เห็นไหมทรงกลมทรงเหลี่ยมได้ ตัว background เนี่ยค่ะ อยากให้ทรงกลมทรงเหลี่ยมได้ การกระจายก็คือความห่างระหว่างตัวอักษรกับอะไรคะ ข้อความจะกระจายขนาดไหนได้ ความโปร่งใส โปร่งใสคือมันจะแบบจากทึบๆหนาๆ พอเราปรับความโปร่งใสอ่ะ มันจะใสจนทะลุเห็นข้างหลังเลยเนี่ย ตัวเนี้ยความโปร่งใสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทะลุเห็นข้างหลังแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ครับปกติถ้าโปร่งใสก็จะเห็นไหมคะ แล้วแต่เรากำหนด ต่อมาสีของ background ข้างหลังชอบสีอะไรคลิกเลือกจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่นี้ถ้าใครใช้สี background สีเข้มตัวอักษรจะต้องเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะสีอ่อนเนาะถ้าอย่างเงี้ยดูสิมองไม่เห็นเลยเพราะนั้น ก็เปลี่ยนเป็นสีอ่อนก็คลิกแล้วก็เลือกอะไรคะเปลี่ยนสีข้อความต้อง double click ที่ข้อความแล้วเปลี่ยนข้างนี้นะคะเปลี่ยนตรงตัว A นะคะ A ข้างบนนี้ก็เลือกสีที่ต้องการโอเคเรียบร้อยแล้วเอาเมาส์คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะก็จะมีกรอบ ใครอยากปรับแต่งเห็นกรอบโอ๊ยขอบ เข้าไปที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมได้ ความกระจายได้ไหม ทีนี้นอกจากการใส่เอฟเฟกต์มีเงา มีอะไร ถ้าใครอยากได้แบบ ตัวเขาเรียกว่าตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นเคยเห็นโลโก้เป็นทรงกลมแล้วมีอักษรล้อมรอบทรงกลมไหมคะที่เป็นโลโก้อะค่ะ เขาต้องมีการแบบบิดอักษรให้ ตามแบบขอบวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะคะก็คลิกที่ข้อความเหมือนกันนะคะเลือกเอฟเฟกต์มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายด้านล่างสุดนะเห็นไหมคะด้านล่างสุดตรงนี้ นะคะตรงนี้ ปกติไม่มีถ้าเราเลือกเป็นเส้นโค้งคลิกปุ๊บเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นเส้นโค้ง แล้วเราลากลงมาสามารถที่จะปรับได้ค่ะเห็นไหม นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย ปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้ได้ มีความแบบ เป็นทรงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเนี่ยเราเลือกที่เอฟเฟกต์อะค่ะแล้วด้านล่าง เกิดใครจะไปใช้ปรับเป็นเส้นโค้งนะคะแต่ถ้าไม่ใช้เส้นโค้งก็เลือกเส้นตรงก็เลือกคำว่าไม่มีก็จะเป็นแบบเส้นตรงถ้าใครปรับให้โค้งมันก็จะโค้งแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เราปรับเป็นเส้นตรง อันนี้เราก็ปรับเป็นเส้นตรงธรรมดาค่ะโอเค เริ่มสวยงามขึ้นละ อันนี้เสร็จหรือยังคะเสร็จไหมได้ไหม ได้นะคะโอเคมีใครยังไม่ได้บ้างคะยกมือขึ้น ตรงไหนไม่ได้บ้างคะยกมือขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะไปขั้นต่อไปนะคะ